เดินตามกันไป เดี๋ยวนี้มันบ่หันแล้วเป็นสวนยางหมดละ
ครับ
อันนี้บอกเมียง คนสมัยก่อนนี่มักเมียงนึ่งนึ่งก็กับมามัก
ครับ
อันนี้กาจังแบงของ เอาซ่าเมียงใส่นี่สองอัน พอเข็มไหมเท่านี้ ถ้าเข็มไหมนี่ซื้อของเต้ากันมาทับพิวิตกัน อันนี้จังกิโลจังคอนกอม อันนี้กงก้อน อันนี้น้ำไม้ นี่ภาคเหนือว่าแมวคุณอ่ะเป้า
ครับ
ทางภาคกลางกระต่าย กระต่ายมีขาอยู่
ครับ
แมวจะผมมีขา
อืม
บ้านผมมันมีคมมีลานอย่างนี้ต่างระดับเขาจะนั่งทับอย่างนี้โอ้โหตัวนี้ปะเกิดมาปะเต่าแก๊สละ นี่มันหัวปะอุ้ยไม่อุ้ยอยู่จะได อันนี้ถ้วยกับไก่ลำปาง ไก่แจ้ประมาณร้อยเก้า เจริญมาหน่อยเป็นสังสีบาทปาก มันมีหลายสีสีเขียวสีแดงสีส้มก็ว่าอะไร อันนี้ถังกึ่งถังขนานกึ่งขนาน เดี๋ยวนี้ร้อนโมโหละมันเป็นกิโล
ครับ นี่
หนึ่งเข้า
ครัวไฟ
ใส่คุกเข้า ใส่ปุ๊กเข้า นี่ล้อน้ำกันหมดลง อันนี้สมัยก่อนผมมีตู้เย็นลมควันของว่าหิ้ง
อืม
นี่ก้อนเศร้าคนทำก้อนเศร้าต้องเป็นคนจื่อมีสิริมงคล ต้องจื่อแก้วจื่อคำจื่ออินถึงจะตั้งก้อนเศร้าได้นี่โคกบ้านผมมีที่คำ ไปไหนก็ตำได้ เขียงบ้านผมก็มีที่คำ ผมจะเอาเล่นเฉพาะบ่อสวก
ครับ
ผมจะบืนที่เล่นเพราะผมมันย้ายที่บ่อทุก
ครับ
อันนี้ขายเข้าสมัยก่อนหกถังเท่ากับหนึ่งหาบ นี่ถังนั่นน่ะ
ครับ
หกถังเท่ากับหนึ่งหาบ สี่หาบเท่ากับหนึ่งเกวียน
ครับ
นี่ นี่น้ำพุ อันนี้น้ำทุ่ง อันนี้น้ำคอกเข้าป่าอันนี้กระโลกหรือว่าเกาะ
เอาไว้บงสองสัญญาณ
สมัยก่อนร้อยกว่าปีบ่มีไมโครโฟนผู้ใหญ่บ้านประชุมตีกำก็ว่านไป นี่
จะวานมาหมดอะ <laughs> เวลาประชุม
อันนี้อันสุดท้าย